ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมการทำอุโมงค์ ลอดใต้สะพานลอดใต้ถนนที่จะไป สะพานแห่งที่ห้าว่ามีตรงไหนบ้างนะครับอันนี้จะผมให้ท่านผู้ชมได้ชมอันนี้จะเป็น ถนนบ้านห้วยดอกไม้นะครับไป ป่องเปื่อยนะครับท่านผู้ชมถนนเส้นทางหนอง นาป่านไปห้วยดอกไม้และก็ไปโป่งเปื่อยนะครับตรงนี้จุดตรงนี้ทางด้านทิศตะวันออกนี่ก็จะเป็นลำห้วยน่าจะเป็นห้วยดอกไม้หรือเปล่าไม่รู้นะที่เขาจะทำ ทำสะพานนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็น พอถนนเสร็จแล้วเขาจะทำเป็นสะพานนะครับสะพานยังไงเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอันนี้จะเป็นถนนไปนาป่านนาป่านไป
ตอนนี้ก็
ห้วยดอกไม้ห้วยดอกไม้ไปโป่งเปื่อยนะครับเส้นนี้เอาให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นคร่าวๆก่อนนะครับท่านผู้ชม
ติดสวนยางก็มีอยู่นะ ตอนนี้ยังติดสวนยางอยู่
นะครับเส้นนี้ถนน โป่งเปื่อย นาป่านนะครับท่านผู้ชม อันนี้ มุมทางด้านทิศตะวันตกยังยังเป็นสวนยางอยู่แต่ก็เขาก็ถางถางไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับที่จะทำถนน ไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับท่านผู้ชม และจะพาท่านผู้ชมช่วงหลังๆจะพาท่านผู้ชมไปงานบุกเบิกว่าทางด้านทิศตะวันตกของเขา ได้ทำไปถึงไหนแล้วนะครับอันนี้ นะครับ จะภาพจะเป็นตัวสะพานข้ามน้ำน่าจะเป็น น้ำลำน้ำห้วยดอกไม้หรือเปล่าไม่รู้นะครับจะเป็นทางด้านทิศตะวันออกของ อ ของบ้านห้วยดอกไม้นะครับลำน้ำห้วยดอกไม้ จะเป็นทางกลับใต้สะพานครับท่านผู้ชมก็ทางฝั่งด้านทิศใต้หรือทางทางเรื่องทิศตะวันตกก็จะทำเหมือนกับทางด้านทิศตะวันออกนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นทางด้านบ้านห้วยดอกไม้นะครับท่านผู้ชม ถ้าถนน สะพานไทยไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าเสร็จนะครับมันจะรูปร่างมันจะออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านเดินทางไป จากหน้าป่านไปโป่งเปือยท่านจะต้องเดินทางแบบนี้นะครับท่านผู้ชม พอถึงก่อนที่จะข้ามถนนนี้ท่านจะต้องวกเข้ามาทางด้านซ้ายไปลอดใต้สะพาน ที่สะพานข้าม ลำน้ำห้วยดอกไม้เนี่ยนะครับแล้วถึงจะวกไป ข้ามไป บ้านห้วยดอกไม้ไป โป่งเปือยได้นะครับจะได้จะไม่ได้มุ่งตรงไปเหมือนกับปัจจุบันนะครับท่านจะต้องพอมาถึง บ้านห้วยดอกไม้แล้วท่านจะต้อง เลี้ยวซ้ายไป ข้าม หรือลอดใต้สะพาน ห้วยดอกไม้ถึงจะไปโป่งเปือยได้นะครับท่านผู้ชมนี้นะครับตามรูปนี้มาปุ๊บปุ๊บท่านก็จะถึงจะไปบ้าน ปงเปื่อยได้นะครับอันนี้ภาพนี้จะเป็นอุโมงค์นะครับอันนี้จะเป็นภาพอุโมงค์ของบ้านหนองนาแซงไปคำนาดีนะครับอุโมงค์ อันนี้เขาจะไม่ได้ไม่มีสะพานแต่ว่าเขาจะมุ่งตรงไปเลยนะครับเขาจะยกถนน ไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าขึ้นข้างบนแล้วก็ถนนปัจจุบันก็ยังไงก็อย่างนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มุ่งไปคำนาดีได้สะดวกสบายไม่ต้องวกวนเหมือนกับห้วยดอกไม้ห้วยดอกไม้ต้องวกวนไปข้าม ลอดใต้สะพานที่ ลำห้วยดอกไม้โน่นนะครับไม่ได้ จะไม่เสียเวลานะครับอันนี้จะเป็นภาพมุมด้านหลังของงาน
ผู้ชม ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย ยังไม่
ก่อสร้างนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมให้สมบูรณ์หน่อยนะครับท่านผู้ชม
ได้ เป็น ลาดยางลาดอะไรนะครับเราพามาชมของจริงก่อนนะครับ
มุมด้านหลังของบ้านห้วยดอกไม้ ขึ้นไปทางโนนนะครับเอาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ
อีกปีสองปีข้างหน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งจากตรงนี้ไปถึงปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก มันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้มันคงจะเป็นลาดยางไปเรียบร้อยแล้วล่ะ อันนี้บนเส้นทางบ้านห้วยดอกไม้ครับท่านผู้ชมครับ ก็อยู่บน พื้นที่บ้านห้วยดอกไม้นะครับเลยนาป่านมาหน่อยหนึ่งนะครับ จะเป็นมีแต่สวนยางครับท่านผู้ชมแถบนี้มีแต่สวนยางทั้งนั้นเลย เขาก็เริ่มบุกเบิกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดู ถนนพอจะเข้าได้ก็เลยพาท่านผู้ชมมา ชมงานกันนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปถึงไหนนะเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ถึงไหนแต่ตรงนี้ก็ไปดูก่อน ว่าจะไปได้ถึงไหนกันแค่ไหนกันเชียวนะครับท่านผู้ชม เบิกมาไกลแล้วครับท่านผู้ชม งานก่อสร้างถนน ชุดแรกนะครับเป็นชุดบุกเบิกนะครับ ดูแล้วก็ไม่ถนนนี้จะไม่ได้แทบจะไม่ได้ ถมดินนะครับจะ นิด นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับตรงไหนที่มัน ส่วนใหญ่มันจะดูนะครับดูแล้วดูแล้วมันจะไม่ได้ถมเลยนะครับท่านผู้ชม ถนนนี้จะไม่ได้ถมเลยนะครับ โน่นสุดลูกหูลูกตาไปโน่นนะครับท่านผู้ชมเราก็คงจะมาถึงแค่นี้แหละนะครับพาท่านผู้ชมมาได้แค่นี้ ก็ดูนะครับท่านผู้ชม ก็ไปไกลแล้วครับท่านผู้ชมไปไกลแล้วบุกเบิกไปได้ไกลสุดลูกหูลูกตากันแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปไกลแล้วนะ ไปได้ไกลแล้วครับท่านผู้ชม ไปได้ไกลแล้ว
ช่วงข้างหลังนี้ก็เขาก็บุกเบิกไปได้ไกลแล้วนะครับท่านผู้ชมบุกเบิกไปจนสุดลูกหูลูกตาได้แล้วนะครับถนนเส้นนี้มันก็มีความยาวตั้งแต่ต้นจนจบไปถึงด่านก็ สิบสี่ สิบห้ากิโลนะครับท่านผู้ชมก็ไอ้ห้วยดอกไม้น่าจะอยู่ประมาณกิโล หลักกิโลที่หกนะครับท่านผู้ชมบ้านห้วยดอกไม้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้น่าก็จะเป็นหลักกิโลที่หกที่เจ็ดแล้วนะครับที่มุงไปข้างหน้าโน้นก็จะไปยังด่านหรือไปทางภูเขาควายโน่นนะครับท่านผู้ชมมองสุดลูกหูลูกตาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชมไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ